เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับวันนี้เนี่ยเขาได้มีหนังสือขอความร่วมมือนะครับไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อขอความร่วมมือในการออกหนังสือรับรองให้กับทหารผ่านศึกที่ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการช่วยเหลือตามมาตรการต่างๆเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยองค์การทหารผ่านศึกนะครับเขาได้แจ้งว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับเขาเห็นชอบในหลักการให้สิทธิพิเศษในการลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าแก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่สามโดยการจัดกลุ่มผู้มีสิทธิ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรชั้นที่สามที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเนี่ยให้ได้รับสิทธิพิเศษลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้ารายละ สี่สิบห้า หน่วยต่อเดือนนะครับ สอง กลุ่มผู้ถือบัตรชั้นที่สามที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเนี่ยให้ได้รับสิทธิพิเศษลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้ารายละ สี่สิบ หน่วยต่อเดือนเพราะฉะนั้นนะครับองค์การทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีภารกิจในการให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการโดยมีทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สามบางรายเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ในส่วนภูมิภาคและอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นะครับ ทางองค์การจึงขอความร่วมมือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุณาแจ้งมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ยให้กับเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทราบและอำนวยความสะดวกในการออกหนังสือรับรองรายได้ให้แก่ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สามที่อยู่ในพื้นที่การปกครองของแต่ละแห่งซึ่งทางองค์การทหารผ่านศึกนะครับจะแนบตัวอย่างหนังสือรับรองรายได้เนี่ย ไปให้ด้วยนะครับในการแจ้งการออกหนังสือรับรองดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทหารผ่านศึกท่านใดที่อยู่ในภูมิภาคนะครับอยู่ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือเขตของเทศบาลนะครับถ้าต้องการจะใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปติดต่อขอให้ทางท้องถิ่นเนี่ยออกใบรับรองในเรื่องของรายได้เพื่อใช้ประกอบในการรับสิทธิ์ลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ